เตารีดรุ่น 1,800 วัตต์จะมีอุปกรณ์ก็คือกระปุกน้ำขนาด 5 ลิตรนะคะ และในกระปุกน้ำนะคะ จะมีตัววาล์วอย่างนี้นะคะ เขาจะสวมอยู่แบบนี้นะคะ ให้เราแกะออกนะคะ แล้วให้เราใช้ ส่วนนี้ต่อแบบนี้นะคะ ต่อแบบนี้ค่ะ และด้านนี้หมุนข้างในค่ะ ก็จะได้กระปุกน้ำออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ หลังจากนั้น ให้เราถอดวาล์วเช็คออกมา วาล์วเช็คก็จะเป็นตัวนี้นะคะ วาล์วเช็คตัวนี้ก็คือจะคล้ายๆกับที่ใช้ในโรงพยาบาลนะคะ ที่คุณพยาบาลเขาจะใช้ก็คือเป็นตัวสำหรับปล่อยน้ำเกลือ แต่ว่าเราจะเอามาใส่ไว้ในสายน้ำเกลือ เราจะเอามาใส่ไว้ในสายน้ำ ที่เป็นสาย ซิลิโคนตัวนี้นะคะ ให้ใส่ไปแบบนี้ค่ะ แบบนี้นะคะทุกคน และ อีกด้านหนึ่งนะคะ ด้านนี้ที่มีวาล์วเช็คเราจะต่อกับกระปุกน้ำ และอีกด้านหนึ่งเราจะเอาต่อกับเตารีดให้เราใส่ท่อแบบนี้นะคะ สวมเข้าไปแบบนี้ค่ะ ด้านนี้เราจะต่อท่อ ที่กระปุกกับสายยางซิลิโคนแบบนี้ค่ะ วาล์วเช็คค่ะ วาล์วเช็คสามารถปรับแบบนี้นะคะ ถ้าปรับลงมาสุดแบบนี้คือน้ำจะไม่ไหล ถ้าปรับขึ้นไปก็จะค่อยๆไหล แล้วก็ถ้าปรับจนสุดน้ำก็จะไหลเยอะค่ะ การที่เราหมุนมาสุดก็คือปล่อยสายยางจนสุดเลยนะคะ ไม่บีบเลย แต่ถ้าเราปรับวาล์วเช็คลงมานะคะ จนสุดเนี่ยก็จะ บีบสายยางจนแน่นน้ำก็จะไม่ไหลค่ะ สายยางอีกด้านหนึ่งให้เสียบต่อเข้ากับเตารีดตรงท่อโซลีนอยด์ตรงนี้นะคะ ท่อโซลีนอยด์ตรงนี้เป็นเตาใช่ไหมคะ ก็จะมีท่อตรงนี้ให้เอาจุกยางเล็กๆออกก่อนนะคะ แล้วก็ ต่อแบบนี้ค่ะ ต่อแบบนี้และนำ สปริงนะคะ ใส่เข้าไปแบบนี้ค่ะ ครอบลงไปแบบนี้นะคะ ก็จะได้สายและเตารีดและชุดสายยางชุดวาล์วนะคะ และกระปุกน้ำประมาณนี้นะคะ ทุกคนเห็นไหมคะ นี่นะคะก็จะเป็นเตารีดนะคะ สายยาง วาล์วเช็ค กระปุกน้ำค่ะ อันนี้คือการติดตั้งค่ะทุกคน การติดตั้งก็ประมาณนี้กระปุกน้ำนะคะ พอได้ติดตั้งแล้วเราก็เติมน้ำเข้าไปค่ะ เติมน้ำเข้าไปแล้วก็ ต่อกระปุกนะคะ เพื่อที่จะนำไปแขวนค่ะ เมื่อเราเติมน้ำเข้าไปในนี้เสร็จแล้วนะคะ เราก็ปิดฝา แล้วนำกระปุกไปแขวนนะคะ สูงประมาณ เมตรครึ่งถึง2เมตรนะคะ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้ค่ะ กระปุกน้ำให้อยู่สูงประมาณ 1.5 ถึง 2 เมตรนะคะ อย่าให้สายโค้งงอค่ะ นี่คือการติดตั้งค่ะ ส่วนประแจนี่ก็จะมีมาให้ในกล่องนะคะ ก็จะเอาไว้สำหรับการแก้ไขหรือซ่อมในอนาคต ส่วนเส้นเล็กๆอันนี้นะคะ ก็จะเป็นซีลยางนะคะ จะเอาไว้สำหรับข้างหน้าเตาเวลาในอนาคตถ้าหน้าเตามันมีการรั่วซึมนะคะ เราสามารถใช้ตัวนี้ใส่ไว้ข้างในได้ค่ะ